ครับวันนี้เราอยู่กับรายการมามาแล้ว Channel กับรายการมามาแล้ว Channel เมื่อนี้อยู่ที่อารมณ์สว่างนะครับผม อารมณ์สว่างครับผมใกล้ติดในจุดเดียวกันเลยกับต้นเทียนไหมไทยครับผมนี่ บรรยากาศอารมณ์สว่างครับ ติดกับข้าวปุ้นซาวของเราสว่างวีระวงศ์นี่แหละครับ ร้านกาแฟสไตล์ทรงไทยครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งข้างใน นี่ อารมณ์สว่าง บรรยากาศสวยแห้งครับ เดี๋ยว
อร่อยอยู่
ครับบรรยากาศ
ได้อยู่รสชาติ
เดี๋ยวพาไปดูด้านในครับ สุดยอดอะ บรรยากาศดีมากครับ นี่มีอาหารเครื่องดื่ม ตกแต่งได้สวยงามครับ ครัวซอง อารมณ์สว่าง ที่นั่ง อันนี้ชั้นแรกนะครับเดี๋ยวพาไปดูชั้นสอง ครับชั้นสองครับ ตกแต่งสวยงาม เดี๋ยวพาไปดูชั้นสองครับ นี่ก็โอ้โห งามหยดครับ ร้านกาแฟ เป็นเรือนไม้สัก ทอง เรือนไม้สักทองครับ บรรยากาศ มีทั้งอาหารเครื่องดื่มครบเซตเลยครับ
I know I would be nothing without you. So lean on me whenever you have to,
สวยงามครับ
my dearest friend.
ด้านล่าง
I love you more than I can.
อันนี้จะเป็นห้องประชุมนะครับ ด้านในห้องประชุม นี่ พร้อมเลยครับเซตอาหาร เมนูเครื่องดื่ม หลากหลาย ที่ผ่อนคลายครับ เดินนี้เดินนี้ ก็มานั่งกินลมชมวิวถ่ายรูป นะครับด้านนั้นเป็นศูนย์ขายไหมนะครับด้านหลังเป็นที่ทอผ้าไหมนั่นเอง ที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับผม ไม่ใช่อะไรนะฮะเป็นห้องน้ำนะครับผมพิสูจน์แล้ว แบบห้องน้ำแบบเปิดประทุนนี่ ห้องน้ำแบบเปิดประทุนนี่ชวบ เปิดโล่งเลยครับห้องน้ำเปิดประทุน แจ๋วมากเลย <laughs> เสียวดักวับวะ สุดยอดครับมีโอกาสมาครับผมสว่างอารมณ์ครับ กาแฟคอฟฟี่ สไตล์การตกแต่งแบบไทยๆ แบบเป็นการรักษาศิลปะวัฒนธรรม ท้องถิ่นอีสานบ้านเฮา โอ้ย มองนั่งครับดูครับนั่งกิน สบาย นะครับ